สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ สูตรของคุณวงเดือนเองนะคะ ของที่เราจะเตรียมก็คือ 1 แครอทค่ะ แครอท แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ชอบมากหรือน้อย อันนี้ใส่แครอท3หัว แล้วอันนี้ขิง ครึ่งซีกมะนาว1ลูกค่ะ แอปเปิลค่ะ แอปเปิล2ลูก แล้วมีน้ำมะตูมนะคะ เนี่ยน้ำมะตูมนะคะ น้ำมะตูมค่ะ1แก้วใหญ่ค่ะ พอเราเตรียมเสร็จนะคะ พอเราเตรียมของพวกนี้เสร็จนะคะ เนี่ย ทุกอย่างที่เราจะบดเนี่ย จะปั่นเนี่ยค่ะ พอเราเตรียมเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเอามาใส่ เครื่องปั่นค่ะ ปั่นนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปนะคะ เทลงไป เทลงไป เทลงไปค่ะ เทลงไปนะคะ ทุกอย่างค่ะ เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ พอเทลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เทน้ำมะตูมลงไปค่ะ เนี่ย น้ำมะตูมที่เราต้ม สุก แล้วเย็นแล้วเนี่ยค่ะ เทลงไปค่ะ เทลงไป เทลงไป นี่ค่ะ พอเราเทลงไปแล้ว เราก็ไว้ระดับนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย หลังจากนั้น เราก็มาปั่นค่ะ มาปั่นนะคะ ปั่นค่ะ2 นาทีค่ะ2 นาทีนะคะ2 นาทีกว่าๆเกือบ3 นาทีนั่นแหละ เราก็มาดูนะคะทีเนี้ยว่า ค่ะ โอ้ทำไมมันไอ้นั่นเท่าไหร่เนี่ย เราก็มาดูค่ะ น่าดื่มไหมคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ นี่คือ น้ำปั่นเพื่อสุขภาพนะคะ ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเทค่ะ เทใส่แก้วเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ได้น้ำปั่นเพื่อสุขภาพของเราเลยนะคะ น่าทานไหมคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ